อีกหนึ่งตัวอย่างนะครับ การซ่อมกีตาร์หลังเต่านะครับ ตัวนี้คอหักมานะครับ คอหักแต่มีการซ่อมมาแล้วนะครับ มีการซ่อมมาแล้ว มีการซ่อมแบบผิดวิธีมาด้วยแล้วนะครับ เพื่อนๆพี่ๆลองมองรอยพวกนี้นะครับเนี่ยรอยพวกนี้ รอยพวกนี้มันคือกาวที่เราไม่ได้ใช้ในการทำงานนะครับ นี่รอยตรงนี้ด้วยนะครับ รอยพวกนี้ รอยขาวๆพวกนี้คือใช่หมดเลยนะครับ เป็นคราบที่เราไม่ได้ใช้ในการทำงานนะครับ แต่ตัวนี้มาซ่อมเนี่ยทางพี่เจ้าของระบุแค่ว่าอัดเข้าไปให้มันติดนะครับ อัดเข้าไปหมายถึงต่อให้มันติด แต่ทางช็อปขออนุญาตแนะนำแบบนี้นะครับ ถ้าต้องการแค่อัดให้ติดแล้วใส่สายแล้วไปเอาห้อยโชว์ก็คงไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ แต่ถ้าต้องการอัดให้ติดแล้วไปใส่สายแล้วจะเล่นเนี่ย อันนี้ต้องดูในเรื่องของงาน setup และงาน fitting ด้วยนะครับ เพราะว่าคอลักษณะแบบนี้อัดให้ติดเลย ถ้าอัดให้ติดเลยกดแบบนี้นะครับเนี่ยกดอัดให้ติดเลย เขาเรียกว่ามันจะมีมุม angle ของมันนะครับ องศาคอมันจะเพี้ยน นี่ครับองศาคอมันจะเพี้ยนเนี่ยพี่ๆเพื่อนๆลองดูตามเส้นขนานก็ได้นะครับ คอมันจะเทมาทางนี้เนี่ยคอมันจะเทมาทางนี้นะครับ ซึ่งมันไม่ควรจะเป็น ความเป็นจริงก็คือมันคอตัวนี้มันจะมี angle ที่มันจะควรจะขนานในลักษณะแบบนี้นะครับ ขนานกับ body ออกไป เพื่อให้การทำมุม แล้วก็การเข้าคอการ set up คอเนี่ยดีที่สุดนะครับ แต่ถ้าไม่ซีเรียสอะไรจะไปใส่สายแล้วก็ห้อยโชว์เนี่ยก็อัดแค่ให้ติดนะครับ แต่มุมมันจะเพี้ยนนะครับ มุมก็จะถูกกดลงไป เพราะฉะนั้นในกีตาร์หลังเต่าเนี่ยความสำคัญเนี่ยมันอยู่ที่การ fitting พวกนี้ด้วยนะครับ หากต้องการให้กีตาร์เล่นดีเนี่ยหลีกเลี่ยงไม่ได้หลบไม่ได้เลยนะครับ งานตัวนี้สำคัญมาก ถ้าเข้าผิดก็คือผิดไปเลย เข้าผิดก็คือเล่นไม่ได้เลยนะครับ จะสูงมาก สูงลักษณะแบบเอานิ้วชี้นะครับ เอานิ้วชี้เลยนะครับ สอดเข้าไปใต้สายได้เลย จะสูงแบบนั้นเลยนะครับ เพราะฉะนั้นงานเข้าคองานองศาคอพวกนี้สำคัญนะครับ เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ต้องพิจารณาด้วยนะครับ